ออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 700,000 ครับวันนี้เป็นมือ 2 เหลือเพียงแค่ 265,000 บาท ใครสนใจนะครับอยากได้กระบะเน้นใช้งานเนี่ยคันนี้รีบมาซื้อไปเลยครับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า Mazda BT-50 Pro นะครับรถปี 2013 นะครับเป็นรุ่น 2.2S นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถสวยมากพร้อมใช้งานกระบะ 4 ประตูสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานครับเลขไมล์คันนี้นะครับผม 170,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ให้นะครับและตัวนี้นะครับผมเป็น 265,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมใหญ่นะครับเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมเดิมๆจากโรงงานครับไฟท้ายคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใสปิ๊งครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองครับเดิมๆจากโรงงานครับลองดูเลยนะครับผมห้องโดยสารภายในคันนี้ครับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานนะครับออปชั่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยนะครับเพื่อนๆลองดูเลยครับสิ่งแรกครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 174,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับเพื่อนๆสรุปนะครับผมกับเจ้า Mazda BT-50 Pro คันนี้นะครับรถปี 2013 นะครับเป็นรุ่น 2.2 นะครับผมตัวนี้เป็นกระบะ 4 ประตูนะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์แท้ 170,000 กิโลครับราคาป้ายแดงคันนี้ครับประมาณ 700,000 บาทครับวันนี้เป็นมือ2เนี่ยราคาหายไปเยอะมากครับและวันนี้เราขอขายคุณที่ราคา 265,000 บาทครับซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนนะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆครับ